ว1เรียกว2ตอนนี้มีผู้ร้ายใช้รถยนต์ในการหลบหนีกรุณาไปตั้งด่านสกัดด่วน โอเคฮะทุกคนตอนนี้เราได้ภารกิจมาตั้งด่านสกัดรถยนต์ด่วนนะฮะ มาได้เวลามาวางตะปู ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ด่วนครับ ต้องใช้เวลาในการทำงานนะฮะ เร่งมือหน่อยเร่งมือหน่อย โอเควางตะปูเรียบร้อยแล้ว แต่วันนี้รถนี่ไงฮะผู้ร้ายที่ใช้รถยนต์ในการหลบหนีมาแล้วจะไม่รอดหรอกเหยียบตะปูแน่นอน เรียบร้อยโอเคฮะเกมไปดีครับนี่ฮะ อย่าพยายามหลบหนีเป็นเด็ดขาดโอเคภารกิจแรกเรียบร้อยแล้วนะครับ กดดูวิดีโอเพื่อรับ ตังค์ในการเพิ่มขึ้นฮะโอ้โห ผมไม่รับสินบนหรอกเพราะว่าผมเป็นตำรวจดีอ้าวอย่างหล่อครับ โอเคฮะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Police Simulator นะก็คือจำลองการใช้ชีวิตของคุณตำรวจในแต่ละวันนะซึ่งวันนี้เราจะมาเป็นตำรวจดีนะขอดู quest ก่อนมี quest อะไรให้เราทำบ้างตอนนี้ โอเคเดี๋ยวผมไปสแกนรถนะฮะ ไป โอเคฮะทุกคนตอนนี้เรามาถึงจุดภารกิจฮะ เรามาวันนี้เราจะมาเช็คตรวจวัดความเร็วกันฮะนี่ไงฮะเจ้าคันนี้ เมืองนี้ห้ามภารกิจคือ เมืองนี้ความเร็วห้ามเกิน160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะนี่ไงฮะจับเลยฮะความเร็วเกิน เช็คบิลไปฮะโอ้ยนี่คือดูนะนี่คือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ผมยินดีพร้อมรับใช้ประชาชน <laughs> อุ้ยเจ้าคันนี้มาแบบนี้ ดูทรงเกินแน่นอน มันน่าจะเห็นเราก่อนไม่เป็นไร โอเคโอเคไม่เกินนะดูคันนี้เจ้าคันนี้149 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นิ่งเหลือเกิน ไม่เกินแน่นอนฮะดูทรงละเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร เจ้าคันนี้เจ้าคันนี้ เฮ้ยเกินเกินเกินมันเกินได้มันเกินนะ จับฮะเอ้ยนี่ฮะเขียนใบสั่ง โอ้ยคุณขับรถเกินนะฮะ เมืองนี้จำกัดความเร็วอยู่ที่160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ ดูฮะเจ้ารถเก๋งคันเหลือง ข้างหลังนี่ เฮ้ยสภาพแบบนี้สภาพแบบนี้เกินฮะจับเลยฮะเอ้ยคุณโอ้พอดีว่าคุณขับรถเกิน163 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับเมืองนี้ห้ามเกินนะฮะโอ้โหผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ฮะเราโอ้โหตำรวจดี เฮ้ยแบบนี้เกินแน่นอนนะจับนะครับผมจะปรับทุกรายนะฮะเพื่อความปลอดภัยของประชาชนที่ใช้ชีวิตในเมืองนี้นะฮะโอ้โหอย่างหล่อครับ แบบ โอ้โห กดดูวิดีโอเพื่อรับ เหรียญในการ เพิ่มเป็น2เท่าโอ้โหพอดีว่าผมเป็นตำรวจดีเนาะไม่รับสิบนเด็ดขาด โอเคฮะทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำภารกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ภารกิจต่อไปเราไปทำอะไรดีฮะ จับโจรไหมจับโจรดีกว่า นี่ฮะเปิดหวอแล้วก็เปิดไซเรนเลยฮะ แล้วก็ก่อนขับรถก็ล็อกเข็มขัดนะฮะ เพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีของน้องๆนะฮะ ไปจ้า ตอนนี้เราไปรับ quest ก่อนฮะ ไปจ้าไปจ้า โอเคฮะทุกคนตอนนี้เราถึงจุดรับ quest กันแล้วนะฮะซึ่งเจ้า quest นี้ก็คือไล่ตามรถนะฮะถ้าจำไม่ผิด เฮ้ยเกิน ไม่ใช่ ลืมดูนะฮะผิด โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็ทำภารกิจเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วจุดต่อไปเราก็ จะไปรับภารกิจใหม่กันเลยนะฮะ ภารกิจโอเคฮะภารกิจนี้น่าจะง่ายกว่าฮะ ไป โอเคฮะทุกคนระหว่างไปเนี่ย นี่ฮะตรวจเช็คครับมันขึ้น quest มาให้เราสามารถตรวจเช็คได้อยู่นะฮะโอ้โหมีใบขับขี่ไหมเอ่ยฮะ โอ้โหคนนี้ไม่มีประวัติอาชญากรรมแล้วก็ใบขับขี่บัตรประชาชนพร้อมฮะอ๋อปล่อยผ่านไปปล่อยผ่านไปเฮ้ยเราได้มา30เหรียญด้วย ตอนนี้เราต้องหา quest ใหม่ฮะเพราะว่า quest เดิมเรา ตอนนี้เราต้องหา quest ใหม่นะครับเพราะว่า quest เดิมเรา ถ้าเราตรวจรถอื่นแล้วนะ quest เดิมเราจะหายนะฮะซึ่งตอนนี้เราไปอันนี้ดีกว่าฮะ ไปเช็คความเร็วนะฮะจับความเร็วของประชาชนกันนะเฮ้ยเจ้าคันนี้แปลกๆโอ้ย ไม่ นี่ฮะเช็คฮะเจ้าคันนี้แม่งแปลกๆนะฝากระโปรงหลังไม่ปิดเพื่อนนายผิดแล้ว ตัวเช็คดู เฮ้ย ไม่ผิดอะไรสักอย่างเฮ้ย โอเคต้องปล่อยผ่านฮะแบบนี้ต้องปล่อยผ่าน โหรับสินบนอีกแล้วผมไม่รับหรอก ผมตำรวจดี โอเคครับทุกคนเราจะรับเป็น quest สุดท้ายก่อนที่จะจบ คลิปนี้กันนะฮะ ไปกันเลย อุ้ยฮาชิมุระฮะคันเมื่อกี้เพิ่งผ่านหน้าเราไป รถในตำนานฮะรถส่งเต้าหู้ไปฮะเจ้าวันนี้ เฮ้ยโอ้ยแท็กซี่คันนี้ไม่ปิดหลังนะจริงๆแล้วน่าจะจับนะฮะ โอ้ยตอนนี้เลือดผมจะหมดแล้วว่ะทุกคน ดูบนหลอด โอเคฮะเรา quest สุดท้ายเราคือมาจับความเร็วรถต่างๆกันฮะ นี่ฮะคันแรกมาแล้ว ดูทรงคันนี้น่าจะเกินแน่นอนฮะโอ้โหคันนี้เกินฮะความเร็วเกิน ห้ามขับเกิน160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะน้อง เอาไป <laughs> โดนจับไปที่เรียบร้อยครับ นี่ฮะ เจ้าคันสีส้ม เอ้ยเจ้ารถเก๋ง มาแบบนี้มาแบบนี้ มาแบบนี้โอ้ความเร็วถ้ายังไม่เกินฮะ เจ้าคันนี้มาแล้วฮะ รถประจำเฮีย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวดูฝั่งนี้ มาแล้วฮะมาแล้วฮะเจ้าคันนี้ เอ้ยเกินแน่นอนสภาพ โอ้โห เรากดอันนี้ไม่ทันฮะ <laughs> เรากดจับไม่ทันฮะเรา กดจับยัดใบเสร็จไม่ทัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีอีกหลายคัน เอาละเจ้ากระบะแดงว่าไงกระบะแดงแรงฤทธิ์เกินนะฮะเกินนะฮะ โอ้โหขึ้นแล้วเนี่ย โอเค นี่ฮะ เฮ้ยเจ้าคันแดงนี้ไม่จอดฮะเจ้าคันแดงนี้ไม่จอดได้เวลาไล่ตามได้เวลาไล่ตาม อันนี้คือ quest พิเศษฮะบางทีเขาจะจอดแต่รอบนี้เขาไม่จอดฮะในเวลาไล่ตามฮะ มีสิ่งผิดกฎหมายแน่นอนฮะไม่จอดแบบนี้ ไปครับไปครับเปิดไฟขอทางแล้วด้วยครับถ้าเราเปิดไฟขอทางเนี่ยรถข้างๆมันจะหลบให้เรานะ ได้เวลาสกัด หยุดหยุดเฮ้ย เดี๋ยว มัน เฮ้ยปิดเกียร์ไม่ทันปิดเกียร์ไม่ทัน โอ้โห เราจะตามทันไหมนั่น ไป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 ตามทันตามทัน โน่นฮะมันอยู่ข้างหน้านู้น ผมเปิดไฟขอทางนะทุกคนมันจะหลีกให้ผมนะฮะ นี่ฮะมาแล้วมาแล้ว พยายามโชนให้เขาอยู่นิ่งฮะ นี่มา จอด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  วันหนึ่งเรียกว่าสองจากวันนี้มีคน รถกระบะสีแดงทำการแหกด่านตรวจความเร็วของเรานะฮะคาดว่าน่าจะมีสิ่งผิดกฎหมาย โอเคฮะ โอเคเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยฮะจับผู้ร้ายได้แล้วนะฮะโอ้โหนี่คือ โอ้โหได้รับเงินมาเป็น600นะฮะ แล้วก็เช่นเคยฮะดูวิดีโอเพื่อเพิ่มเหรียญฮะหรือว่ารับเงินใต้โต๊ะนั่นเอง โอเคฮะทุกคนก็เป็นอย่างว่าแหละผมก็ยังไม่รับนะ โอเคฮะทุกคนสำหรับ Police Simulator ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนถ้ามีคนชอบเดี๋ยวคลิปหน้ามาทำกันใหม่นะฮะ โอ้โห